สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้มี อุปกรณ์ให้สามอย่างมีตะแกรง แกงหน้าผานหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่เลยครับ ผมให้ผานหลังใหม่เป็นหนึ่งพวงครับคันนี้ครับ ครับ ภาพสวยๆเดิมๆเลยนะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับให้ผานใหม่หนึ่งพวงสะดือก็ไม่มีรอยปั่นครับตัวนี้ไมล์หกร้อยชั่วโมงครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ถ้าท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทนะครับนะรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับทะเบียนพร้อมครับตัวนี้ครับ สตาร์ทเราลองขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดนิ่มครับ ไปเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ มารีวิวด้านใน ของอู่นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับวันนี้ครับ ถอยหลังมาเลย เออ อ๋อผมให้ผานหลังใหม่ไปพวงนะครับพันคันนี้นะ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยได้ครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับคันนี้ ตัวนี้สามแสนสามหมื่นบาทครับรถสามสองหนึ่งแปดตัวใหม่ล่าครับรถตัวเปล่านะ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับนะครับสวัสดีครับ